สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับ นะครับ วันนี้สิครับนะ มีข่าวด่วนครับกับโครงการใหม่ของดำแจ๊ะโอ้โห เป็นข่าวข่าวดังมากตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นกระแสโด่งดังครับสิครับนะจระเข้ก็เอามาลงกันลืมล่ำลืมล่ำกับโครงการใหม่ นะครับโครงการใหม่นะครับของ ดำแจ๊ะในฉากนี้อ่ะย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง นะครับทุกท่าน ล่าสุดสิครับนะ จระเข้ก็เอาคลิปมาลงให้เราได้เห็นคำพูดทุกคำพูด นะครับว่านะครับนะ ว่า แจ๊ะนะครับจะเปิดตัวธุรกิจใหม่ นะครับไฉไลฟาเดิม แจ๊ะอ้าวแม่แม่ครับโอน โอนครับแม่โอนเลยนะครับโอนเลยนะ โอนเลยนะครับนะโอนเลยครับนะอืมท่านใดที่อยากจะ เข้าร่วมโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ของนะครับนะน้องดำแจ๊ของเรา ทุกท่านก็โอนได้เลยครับนะโอนตามสะดวกสบายนะครับใครโอนก่อนได้ก่อน ใครโอนก่อนได้หน้าก่อนนะครับนะใครโอนที่หลังได้หน้าที่หลังครับตอนนี้ก็จะมีโครงการนะครับนะ เอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับโปรเจกต์ใหม่ร้านกาแฟร้านกาแฟต่างๆนานา นะครับใครอยากจะร่วมโครงการโปรเจกต์ใหม่กับน้องดำของเราก็สามารถโอน นะครับโอนได้เลยครับโอนได้เลยนะครับนะโอนได้เลยครับนะ พุทธังโอนธัมมังโอนสังฆังโอนพุทธังอาราธนาโอนธัมมังอาราธนาโอนสังฆังอาราธนาโอน เฮ้ยเหนื่อยใจครับ นะครับ เหนื่อยใจครับ กับการที่จะทำอะไรต้องออกมานั่งบอกไปแม่ นะครับนะก็บอกไปครับบอกไปแต่ถ้าเป็นเงินของตัวเองก็ดี นะครับสายข่าวรายงานมาครับว่ามีผู้ใหญ่ใจดีจะโอนตังให้แล้ว นะครับ นะ น้องแนนซี่โอนยังคะน้องแนนซี่ต้องรีบโอนนะคะจะได้หน้าก่อนนะคะน้องแนนซี่โอนที่หลังได้หน้าที่หลังนะคะส่วนใครโอนก่อนได้หน้าก่อนนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้แม่อยากให้น้องแนนซี่โอนนะคะโอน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  โอน โอนกันเยอะๆโอนกันช่ำๆโอนกันไปเลย นะครับโอนกันเยอะๆโอนกันช่ำๆโอนกันไปเลยนะครับทุกท่าน นะครับโอนกันเยอะๆนะดำแจ๊ะตอนนี้ก็นะครับนะก็ไม่รู้จะหาทางวิธีไหนแล้วของขายไม่ได้สิครับเพราะของมัน มันขายแพงเกินไป มันขายก็เอาเงินไปซื้อเบนซ์มั้ง มันขายก็เอาเงินไปซื้อบ้านใหม่มั้ง โอนกันเข้าไปเยอะๆนะครับทุกท่านท่านใดที่ มีจุดประสงค์ที่จะโอนก็โอนกันเข้าไป นะครับโอนกันให้เยอะๆนะเพราะฉะนั้นครับนะ ก็ไม่ขัดศรัทธาครับไม่ขัดศรัทธา ใครอยากจะโอนก็โอนเข้าไปเยอะๆครับโอนเข้าไปเยอะๆนะครับโอนเข้าไปเยอะ เพราะอะไรสิครับเพราะว่า ผู้หญิงคนนี้นะครับนะวันๆไม่ทำอะไรนะครับ ก็เที่ยวขอเงิน ไปวันๆนะครับนี่สายสันดานนะครับนะคือจะทำธุรกิจอะไรก็ทำไปเถอะแต่อย่าไปแซะผู้ใหญ่บ้าน นี่นะคะ บ้านของฉันนะครับผู้ใหญ่บ้านหลังใหม่ดีมากเลยนะคะ อบอุ่นมากๆเลยค่ะ นะจริงๆผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านหลังใหม่เนี่ย นิสัยดีค่ะ นะผู้ใหญ่บ้านบอกว่า ทำบุญบ้านเมื่อไหร่อย่าลืมบอกนะ นะอืมก็ ก็ขอบคุณด้วยนะขอบคุณที่ ที่ เชิญเชิญเรา นะจะทำบุญบ้านหลังใหม่เหรอ นะโอเคนะให้ตีเอานี่ก่อน เฮ้ยเหนื่อยใจครับ เหนื่อยใจ เพราะว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ใจดีถอยหมดแล้วครับเขาไม่มาสับเขาไม่ได้มาซื้อของมาแล้ว มันก็เลยต้องหาเปิดร้านค้าขาย เอฟ ซี นะครับมันก็ต้องหาเปิดร้านค้าขายคือคือตอนนี้ขายของอะ คือ บูมน้อยละเอ็ดนะครับน้องชายผมมันขายเขาขายของเหมือนกันเลยแต่ว่าทำไมราคามัน drop ลงราคามันต่ำลงหลายคนก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่าทำไมราคามันถึงถูกอะไรขนาดนั้นเพราะว่าสินค้าร้านเดียวกัน สินค้าตัวเดียวกัน แต่ทำไมราคามันต่างกัน เอฟ ซี มันก็เห็นหมด เอฟ ซี มันมาซื้อของบูมเต็มเลยครับ เอฟ ซี ดำมาซื้อของบูมเต็มเลย นะครับไม่ใช่มาน้อยๆนะเยอะนะหลายคนนะแล้วผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะ หลายคนนะครับนะที่ ที่ เคยซื้อของมันนะครับตอนนี้ครับไปซื้อของบูมน้อยหมดแล้วครับ จริงๆ ไปซื้อของบูมน้อยหมดแล้ว ไม่มีใครซื้อของมันแล้ว มันก็เลยประกาศยุติจะไม่ขายของออนไลน์แล้วครับสิ นะครับ นะประกาศยุติจะไม่ขายของออนไลน์แล้วนะครับจะเลิกขายของออนไลน์แล้ว นะสิเพราะว่ามันขายไม่ได้แม่มันขายแพงอ่ะ ใช่ไหม มันขายแพงไปขายยังไงล่ะ ผมถามหน่อยสิ ถึงจะประกาศยุติไม่ขายของออนไลน์แล้วครับปิดตำนานออนไลน์ครับ ปิดตำนานผ้าขาวม้าลายครามกางเกงลายครามกางเกงหมักโคลนเสื้อหมักโคลนแล้ว ปิดแล้วครับ นะ ดำแจ๊ประกาศปิดนะครับปิดตำนานแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ขายแล้วไม่อยากขายแล้ว นะ อืมมันจะไปขายได้ยังไงมันขายราคานั้นไอ้แจ๊ มึงไปขูดเลือดขูดเนื้อเขามากเกินไป โธ่จริงวะ มึงขายของพอสังเขตพอ นะครับขายของพอสังเขปพอ นะ นะเพราะว่าอะไรสิเพราะว่า มึง กินเกิน นะครับ เอฟ ซี มึงก็ไม่โง่หรอก แล้ว เอฟ ซี มึงเขาเริ่มถอยออกจากมึงตั้งแต่มึงไปคบกับอียาน เขาไม่เอาอียานกันมึงรู้ไหม มึงรู้หรือยังว่าเขาไม่เอาอียานกัน อียานไลฟ์สดคนดูสองร้อยคนมึงต้องพิจารณาแล้วนะ จริงๆ ไลฟ์สดคนดูสองร้อยคนเนี่ยมึงต้องพิจารณาแล้ว เพราะ เอฟ ซี มึงไม่เอามันน่ะแล้วมึงยังจะไปแบบ จริงป่ะ มึงยังจะไปแบบ กอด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 ทำแม่ยานค่ะหนูขอกอดกอดนะคะนั่นแหละ เอฟ ซี มึงยิ่งไม่ชอบมึงเข้าใจป่ะ อืม เอฟ ซี มึงยิ่งไม่ชอบ การที่มึงจะไปกอดกอดกอดน่ะกอดกอดกอดน่ะมึงคิด เอฟ ซี เขาชอบเหรอ เอฟ ซี เขาไม่ชอบหรอก นะครับจริงไหม เออ นะครับ เอฟ ซี เขาไม่ชอบหรอกจะบอกไว้ให้ นะครับเขาเกลียดอียานจะตายแต่มึงเลือกที่จะไปคบอียาน สุดท้ายเป็นไงอ่ะ สุดท้ายเป็นยังไงอ่ะ เออ นะครับก็ฝากให้คิดด้วยนะครับนะแล้วแต่มึงเว้ย นะมึงจะเปิดทำอะไรมึงมึง ประกาศยุติขายของออนไลน์ก็ดีไม่ต้องไปขายหรอกมึงขายไม่ได้หรอกมึงขายแพง คนอย่างมึงไม่ได้มีความสามารถหรอกแม่แม่นะ เออ นะครับคนอย่างมึงไม่ได้มีความสามารถที่จะไปขายของ มึงมันขายของแพง ขูดเลือดขูดเนื้อ เอฟ ซี อ่ะ นะสาวผมแดงมึงก็เก็บรักษาไม่ได้ นะครับมึงยังไป นินทาเขาลับหลังอีก นะครับมึงเห็นอี แนนซี่ดีฝ่าใช่ป่ะเออก็ได้แต่มึงเว้ยอีแจ๊ะ นะครับอ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับโอนเงินเยอะนะ พวก เอฟ ซี ที่กินหญ้าน่ะนะซุ้มกาแฟซุ้มกาแฟ ร้านไอ้ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวนะร้านกาแฟกาแฟแล้วก็ทำกันไป นะโอเคนะ กูแนะนำนะให้มึงขายกะละมังให้ให้ให้มึงขายกะลา รวยกะลามึงขายเลย